สวัสดีค่ะ พบกับแม่กำนันสตอรี่ วันนี้จะมาแนะนำตัวเอง เป็นคนจังหวัดเลยนะคะ อยู่ที่ภูกระดึง ซึ่งเป็นอำเภอเล็กๆ อำเภอภูกระดึงเป็นอำเภอเล็กๆของจังหวัดเลย แต่ก็เชื่อว่าภูกระดึงมีคนรู้จักทั่วประเทศและทั่วโลก อาชีพก็ทำไร่ทำนา เป็นเกษตรกรค่ะ สำหรับสถานะก็ตามชื่อช่องเลยค่ะ พ่อบ้านเป็นกำนัน ปัจจุบันก็มาเลี้ยงหลานอยู่ที่โคราชนะคะ ไม่ได้อยู่ภูกระดึง ก็มาเลี้ยงหลานอยู่ที่โคราชเกือบสองปีแล้ว หลานก็ได้หนึ่งปีกับเก้าเดือนแล้วนะคะ อ่า ก็เที่ยวไปเที่ยวมากลับบ้านก็เดือนละครั้ง หรือแล้วแต่โอกาส สำหรับแรงบันดาลใจทำไมอยากทำ YouTube นั่นเหรอคะ ก็มาเลี้ยงหลานก็ได้มีโอกาส ได้ติดตามเรื่องราวข่าวคราวของบ้านกกอก ตั้งแต่วันแรกๆจนถึงวันนี้นะคะ บอกตรงๆเลยเป็น เอฟ ซี ตัวจริงเสียงจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของลุงพลป้าแต๋น และเป็น เอฟ ซี ของยูทูบเบอร์ที่อยู่บ้านลุงป้า ติดตามและให้กำลังใจทุกท่านนะคะ ดูทุกๆวันค่ะ ดูทุกวันเลย ตื่นขึ้นมาก็ดูแล้วก็ไปเที่ยวแล้วนะกกอก อ่า ได้ทราบข่าวได้ดูเรื่องราว ผ่านทางช่อง YouTube ไม่ดูนะคะ สื่อใหญ่ไม่ดู ไม่ดูทีวี อยู่แต่ดูแต่ YouTube ทุกวัน ดูทุกวันติดตามทุกวันนะคะ จากสถานการณ์ยุคนี้ก็เป็นที่รู้กันว่าเศรษฐกิจก็ไม่ดี รายได้ก็ไม่มี ไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมีรายได้ ไหนจะมาเครียดกับเรื่องโรคโควิดอีก ไปไหนก็ไม่ได้ อยู่แต่ในบ้าน อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ ออกไปไหนก็ไม่ได้ ไม่กล้าจะออกไป อยู่บ้านกับหลาน ทีนี้ก็เลยอยากพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ก็มองหาช่องทางที่จะสร้างรายได้ว่า เอ๊ะ เราจะทำยังไง ถึงจะมีรายได้ ก็เลย ก็เลย อยากจะทำ YouTube ทั้งๆที่ไม่รู้เรื่องนะคะ ไม่มีความรู้ในเรื่องของ YouTube เลย ไม่มีความรู้ในเรื่องของอินเทอร์เน็ตเลย แต่ด้วยความมุ่งมั่น จึงตัดสินใจลงมือทำ ทำทั้งๆที่ไม่รู้เรื่องนี่แหละนะคะ ทำทั้งๆที่ไม่รู้ ก็ดูเป็นอย่างเดียว ทำน่ะไม่เป็น ถ่ายคลิปไม่เป็นหรอกค่ะ ดูเป็นอย่างเดียว ก็ดูทุกวัน ดูเป็นอยู่แต่ทำน่ะไม่เป็น ก็เลย ส่วนตัวก็เชื่อว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันเรียนรู้กันได้ ถ้าเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำ และมีเป้าหมายที่ชัดเจน ก็เชื่อว่าเราคงจะทำได้สักวัน เราต้องทำได้ <laughs> ช่วยแนะนำหน่อยนะคะ เป็นกำลังใจให้หน่อยค่ะ ก็ สิ่งที่เราไม่เคยทำ ก็ไม่ใช่ว่าเราจะทำไม่ได้ ตั้งเรื่องของโควิดเราก็เครียดพออยู่แล้ว เราก็มาคลายเครียดโดยการทำคลิป ก็จะพยายามศึกษาหาความรู้ พัฒนาตัวเอง จะทำคลิปให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ จะพยายามทำให้ดีให้ได้ นะ เราไม่รู้ เราก็ต้องเรียน ไม่เรียนไม่รู้ ไม่ดูไม่เห็น ไม่ทำก็ไม่เป็นใช่ไหมพี่น้อง <laughs> เรามีมือถือ เราพอมีเวลา เราก็ ก็จะพลิกวิกฤตนี่แหละ ให้มันเป็นโอกาสให้ได้ ก็ไม่รู้หรอกว่าจะได้หรือไม่ได้ แต่เราก็จะทำ <laughs> อย่างน้อยน้อย อย่างน้อยเราก็ได้ไม่เครียด ไม่เครียดกับเรื่องของโรคภัย ทุกวันนี้ ก็ ก็อยากจะฝากให้ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ และเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แม่กำนันสตอรี่ สวัสดีค่ะ